สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่วงวัวบ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา รับชมนะคะ แล้วก็ ฟังเทคนิควิธีการนะคะที่จะดูแลวัวเรานะคะ ในส่วนวันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็วิธีการที่เราดำเนินการในส่วนของการดูแลเรื่องเห็บ เรื่องของแมลงรบกวนนะคะ ที่มา กัดตัววัวแล้วก็มารบกวนวัวนะคะ โดยเฉพาะเห็บนะคะ ภัยร้ายภัยเงียบของ คนเลี้ยงวัวนะคะของวัวนะคะ เพราะว่าพวกเห็บพวกนี้นะคะ มันจะเป็นพาหะนำโรคต่างๆมานะคะ โดยเฉพาะพยาธิเม็ดเลือดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกนี้ค่ะ เหลือบนะคะ เหลือบลิ้นลายพวกนี้นะคะ ซึ่ง ช่วงหน้าแล้งเนี่ย นะคะ คอกมันจะแห้งนะคะ คอกจะแห้ง พวกเห็บพวกนี้มันก็จะ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ เพาะพันธุ์ได้เร็วมากๆนะคะ โดยเฉพาะคอกไหนที่ไม่กำจัดหรือว่าไม่มีวิธีการป้องกันเนี่ย มันก็จะกัด ตามตัววัวนะคะ ตามตัววัวตามซอกขานะคะ ตามซอกขาตามตรง ราวนมของวัวนะคะ แล้วก็ตามหูกัดตามตาต่างๆนะคะ ทีนี้วิธีการ กำจัดหรือการป้องกันทำยังไง ถ้าคอกไหนที่ยังไม่มีก็ควรที่จะป้องกันไว้นะคะ เพราะว่า เห็บพวกนี้นะคะ มันจะเป็นพาหะนำโรคโดยเฉพาะพยาธิในเม็ดเลือด อย่างในคลิปที่ผ่านมาที่แจ้งไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ที่คอกนะคะ ใช้วิธีการ ก็คือใช้ตัวยาที่เป็น ยากำจัดหรือป้องกันแมลงรบกวนนะคะ ที่คอกจะใช้ตัวไซพัสนะคะ ฉีดพ่น ตาม พื้นบริเวณ รอบๆคอกนะคะเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะตรงไหนที่มีฟางนะคะ สะสมเนี่ยค่ะ มีฟางสะสมแบบนี้ พวกเห็บพวกนี้มันชอบมากๆนะคะ ถ้า โดยเฉพาะถ้ายิ่งได้กัดตามตัววัวอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะ เพาะพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์ได้รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาของเราแล้วแหละ เพราะว่ามันจะขึ้นตามตัววัวเยอะมาก โดยเฉพาะคอกไหนที่ไม่มีการป้องกันหรือว่าไม่มีการใช้ ยาอะไรเลย หรือไม่มีการรักษาอะไรเลยเนี่ย ป้องกันอะไรเลยเนี่ย ก็คือ ตามตัววัวนี่มีแต่ รอยแผล แล้วก็มีแต่เห็บเต็ม ตัวไปหมดเลยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนที่ข้อก็ยังไม่ได้รู้จักกับตัวยาตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะแบบหนักเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะตรงราวนมของวัวเนี่ย ตรงโคนขาหนีบนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงบริเวณขาหนีบตรงโคนขาใต้ท้องแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะจะสังเกตว่าที่คอกไม่มีสักตัวเลยนะคะ ที่คอกนะคะ ก็จะมีแค่เจ้าตัว เมื่อกี้นะคะ ที่เพิ่งเริ่มเห็นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีเลย แต่เนื่องจากว่าหน้าแล้งเขาจะเพาะพันธุ์ได้เร็วมากเจ้าเห็บนะคะ ภัยร้ายนะคะ แล้วก็มันนำไปสู่เรื่องของการเจริญพันธุ์ของแม่วัวเราด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเห็บพวกนี้มันจะมี พาหะนำโรคที่หลากหลาย โดยเฉพาะพยาธิเม็ดเลือดตัวร้ายเลยนะคะ ก็ใช้ไซพัสนะคะ ก่อนหน้านี้พอดีว่าไม่ได้ทำ คลิป ที่เต็มๆในการฉีดนะคะ ก่อนหน้านี้คุณยายก็ฉีดพ่นตามพื้นแล้วก็ตามตัววัวนะคะ มันจะป้องกันทั้งแมลงรบกวนที่เป็นพวกแมลงดูดเลือดนะคะ แล้วก็ พวกเห็บนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ท่านผู้ชม เห็นว่ามีเห็บเยอะนะคะ ตามตัวท่านผู้ชมสามารถใช้ตัวยาตัวนี้ผสมกับน้ำนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ใช้ผ้าหรือ เป็นฟองน้ำก็ได้นะคะ ชุบแล้วก็เช็ดตามซอกตาม จุดต่างๆที่เห็บ ขึ้นตามตัววัวได้เลยนะคะ อีกสักประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวเห็บมันก็จะตายแล้วก็รีบไปเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เห็บนะคะ แพร่กระจายได้เร็วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันพวกแมลงรบกวน กับวัวเราได้ด้วยนะคะ แล้วตัวยาตัวนี้ก็คือ ถ้าท่านผู้ชมซื้อมา ปกตินะคะ มันจะไม่มีตัวสารจับเกาะนะคะ สารจับเกาะตัวนี้ก็คือมันจะช่วยทำให้ตัวยาเนี่ยเกาะตามผิวหนังของวัวได้นานขึ้นนะคะ แต่ถ้าปกติจะพ่นไม่มีสารจับเกาะได้ไหมก็ได้ แต่ว่า ก็คือการออกฤทธิ์ของยาเวลาเขาเกาะตามตัววัวเนี่ยเขาจะเกาะได้น้อยนะคะ แล้วก็จะไม่ติดตามตัววัวนะคะ ไม่ติดทนเหมือนเราใช้สารจับเกาะนะคะ ก็ ควรที่จะซื้อสารจับเกาะหรือไม่ก็เป็น ซันไลต์ก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่ได้ซื้อสารจับเกาะก็ซันไลต์สัก หยดหนึ่งสองหยดนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ผสมกับน้ำกับตัวยา ก็พ่นตามตัววัวได้เลยนะคะ ฉีดพ่นใต้อกราวนมหรือตรงโคนขา ต่างๆนะคะ โคนหางตรงใบหูอย่างเงี้ยเราพ่นไม่ได้เราก็ใช้วิธีการ ชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะคะ ส่วนพื้นบริเวณคอกนะคะ บริเวณรอบๆ เราสามารถฉีดพ่นตอนเย็นหรือตอนเช้าได้เลยนะคะ ก็พ่นให้ชุ่มๆไปเลยถ้าเยอะจริงๆก็ควรที่จะพ่นห่างกันสัก 2-3 วันครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการกำจัดพวกที่ กำลังที่จะเจริญเติบโตนะคะ โดยเฉพาะเห็บตัวเล็กๆนะคะ ตัวสีแดงๆนะคะ ไม่ให้แพร่กระจายไม่ให้เพาะพันธุ์ได้นะคะ ให้เขา เราตัดวงจรเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้วัวเรา มีสุขภาพที่ดีนะคะ มีสุขภาพที่ดี ถ้า ท่านปล่อยไว้เนิ่นนานนะคะ ปัญหาต่างๆมันก็จะตามมา สุขภาพวัวเราก็จะแย่ลงนะคะ ภูมิคุ้มกันวัวก็จะ น้อยลงนะคะ โดยเฉพาะ ถ้าโดนเห็บกัด เยอะๆเนี่ย นะคะ โอกาสที่ ถ้าเป็นแม่พันธุ์นะคะ ถ้าเป็นแม่พันธุ์โอกาสที่เรื่องของการ เจริญพันธุ์เรื่องของการเป็นสัตว์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบนะคะ เพราะว่า มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น ตัวพาหะนำเชื้อโรคต่างๆเข้ามานะคะ มันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพวัวเรา โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยาตัวที่ทางคอกใช้เนี่ยก็คือตัวไซพลัสท่านผู้ชมหาซื้อได้ตาม ร้านขายยาสัตว์ได้เลยนะคะ ถ้าขวดเล็กประมาณ ขวดเล็ก100 ซีซีเนี่ยก็ประมาณสัก100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาทหรือ100ก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองไปซื้อมาดูนะคะ ถ้าขวดใหญ่ก็ประมาณ750ถึง800 850นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมป้องกันไว้ก่อนนะคะ อย่าให้ พวกแมลงพวกนี้อย่าให้พวกแมลงดูดเลือดหรือพวก แมลงรบกวนต่างๆ มา รบกวนวัวเรานะคะ แล้วก็มันก็จะส่งผลหลายๆด้านนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วัวเราสุขภาพดีเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สัปดาห์หนึ่งถ้าเยอะมากๆก็สัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้งฉีดพ่นตามคอกนะคะ แต่ถ้าตามตัววัวเนี่ยยาตัวนี้ถ้าเราใส่สารจับเกาะนะคะ ถ้าใส่สารจับเกาะแล้วก็พ่นตามตัววัวเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันเลยนะคะ ที่คอกก็จะฉีดประมาณสัก สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้ง เพราะว่า จากที่เวลาฉีดแล้วนะคะ เวลาฉีดแล้วจะสังเกตว่าพวกแมลงรบกวนต่างๆ ไม่เยอะเลยนะคะ ไม่แทบจะไม่มีนะคะ แทบจะไม่มี ก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่พูดถึงว่าจะได้ 100% ไหมก็คงไม่ได้ 100% นะคะ เพราะว่าแมลงพวกนี้มันก็ มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ ตัวไหนที่ มี ตัวยาติดตาม ตัววัวนะคะ มันก็ไม่มาเกาะไม่มาใกล้นะคะ วัวเราก็จะได้ สุขภาพจิตดีนะคะ กินหญ้ากินฟางได้อย่างมีความสุขนะคะ ก็จะส่งผลให้เขา อ้วนท้วนสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะหน้าแล้งเห็บ ตัวร้ายแพร่พันธุ์ได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าอากาศแห้งเขาจะชอบนะคะ แล้วก็เขาจะมาฟักตัวตาม เนี่ยค่ะ ไข่แล้วก็ฟักตัวตาม พื้นนะคะ เวลาวัวไปนอนก็จะจับเกาะแล้วก็กัด ตามตัววัวได้นะคะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนจะไม่ค่อยประสบปัญหาเท่าไหร่ แต่หน้าฝนก็จะมีพวกแมลงรบกวนเยอะนะคะ ก็แต่ละฤดูกาลเราก็ มีวิธีการดูแลวัวเราที่แตกต่างกันออกไปนะคะ สูตรสำเร็จไม่มี มีแต่การบูรณาการ มีแต่การจัดการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน ให้ทัน กับสถานการณ์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะสังเกตนะคะท่านผู้ชม สังเกตว่าตามตัววัวเราก็จะสะอาดเกลี้ยงนะคะ ไม่มี พวกแมลงรบกวนมารบกวน นะคะ ก็มีประปรายนิดนึงนะคะ มีนิดนึงนะคะ แต่ถ้าโดยปกติถ้าไม่ได้ฉีดยาตัว ป้องกันพวกแมลงพวกนี้นะคะ ก็ นอนไม่ได้นะคะ เรียกว่านอนไม่ได้เลย แต่กลางคืนเนี่ยก็ ถ้าวันไหนยุงเยอะหน่อยนะคะ ก็จะออกมาพ่นยาตัวนี้ให้บริเวณรอบๆคอกก็วัวก็นอนได้สบายเลยนะคะ ที่คอกก็จะไม่มีไฟไล่ยุงนะคะ ไม่มีมุ้งกางให้นะคะ ก็จะเป็นคอกโล่งๆโปร่งๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปัญหาที่ ประสบ ก็จะเป็นพวกแมลงหรือยุงนะคะ ช่วงกลางคืน ถ้ากลางวันถ้าเราไม่ได้ฉีดยาเนี่ย พวกแมลงรบกวนก็จะเยอะนะคะ แล้วก็กลางคืนก็ประสบปัญหาเรื่องของยุงนะคะ กัดตัววัวนะคะ ยุงก็เป็นพาหะ แมงมันเป็นแมลงดูดเลือดเหมือนกันนะคะ ก็เป็นพาหะนำโรคมาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดังนั้นถ้าวันไหนที่ไม่มีลมหรือว่ายุงเยอะหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ตัวไซพัสตัวเนี้ย มาฉีดพ่นตามบริเวณรอบๆคอก แล้วก็ฉีดพ่นบริเวณด้านบนเนี่ยค่ะ ด้านบนของหลังคาแบบนี้นะคะ ใต้หลังคาแบบนี้ฉีดพ่นบริเวณ รอบๆทั้งหมดเลยนะคะ ก็ วัวก็นิ่งดีนะคะ ไม่มีก็มีกัดบ้างแหละเนาะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นที่นอนไม่ได้นะคะ ก็สังเกตจากวัวนะคะ ถ้าปกติถ้าเราไม่ได้ฉีด เขาจะ ไม่ยืนนิ่งเลยนะคะ เพราะว่า เจอยุงกัดนะคะ ก็อยู่นิ่งไม่ได้ก็ยืน ไล่ยุงทั้งคืนนะคะ ก็ทำให้วัวเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ส่งผลต่อสุขภาพ ส่งผลต่อความอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะมองว่ามันเป็นแค่มันอาจจะเป็นแบบมันเกี่ยวกันหรออะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวนะคะ ถ้าเขานอนหลับกินอิ่มนะคะ พักผ่อนเพียงพออย่างเงี้ย มันก็ส่งผลต่อสุขภาพของวัวนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ แต่ถ้า ตัวไหนที่ โดนแมลงรบกวนทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะคะ กินไม่อิ่มนอนไม่เต็มที่ นะคะ ก็เลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ ให้กินยังไงก็ไม่อ้วนเนี่ยค่ะ มันก็ เห็นข้อแตกต่างได้เลยนะคะ มันก็เห็นข้อแตกต่างได้เลย ดังนั้นนะคะ ช่วงหน้าแล้งนี้ ทางคอกก็นำวิธีการที่ใช้กับคอกมาบอกต่อมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านได้รับชมได้รับทราบนะคะ ก็เผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะไป บูรณาการจัดการกับคอกของตนเองนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ เห็บอย่าให้แพร่กระจาย อย่าให้เพาะพันธุ์ อย่าให้แพร่ได้เยอะนะคะ เพราะหนึ่งตัวสามารถ ออกลูกออกหลานมาไม่รู้กี่พันกี่ร้อยตัวนะคะ ดังนั้นถ้าเยอะแล้วมันก็จะส่งผลกระทบกับวัวเรานะคะ ก็ฝากเป็น ประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เป็นความรู้เป็น เทคนิควิธีการที่เราใช้กับคอกเรานะคะ ในส่วนของการดูแลเรื่องของแมลงรบกวน เรื่องของการกำจัดเห็บนะคะกำจัดพวกแมลงดูดเลือดต่างๆ ที่คอกเราใช้นะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ